อันนี้ขอบอะไรครับนี่ อันนี้
ขอบนี่ขอบบัน
โซ่อะไรครับนี่
บังโซ่แคปล่าครับ
มาแล้ว <laughs> ท่านแคปแล้วท่านแล้ว โอเคครับ ถ้าก่อนจะไปชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม โอเคครับ ไปชมกันเลย อย่าลืมนะ บ๊ายบาย บาย ไปชมกันเลย โอเคครับ วันนี้ผมจะมารีวิวมอเตอร์ไซค์ของท่านไทยนะ ท่านไทยธนากรรักแก้ว โอเค ไปดูชิ้นงานชิ้นแรก อันนี้ขอบอะไรครับนี่ อันนี้
ขอบนี่ขอบบานไซครับ ซื้อมาจากร้านปอพาณิชย์
โอ้โห
ที่โคกสูง
ละเอียดนะ
อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับ
มาดูทางด้านนี้ครับ อันนี้กำลังโซ่อะไรครับนี่
บังโซ่แคปล่าครับ
ซื้อมากี่บาทครับนี่
ไอ้รามให้มาครับ
ในราคากี่บาทครับ
ประมาณ200กว่าบาท
โอเคครับ สเตอร์ยังไม่ไล่ใช่ไหมครับนี่
นี่สเตอร์เดิมครับ
สเตอร์เดิมใช่ไหมครับ
ออกมาจากศูนย์เลย
อันนี้เป็นยางของอะไรครับ
กูไม่รู้อย่างอะไรหรอก
ไม่รู้นะไม่เป็นไรครับ
ยังไม่ข้าวโพด
มาดูทางด้านนี้ครับ ทางด้านนี้นะครับ อันนี้กำลังท่ออะไรครับ
แคปล่าครับ
แคปล่าใช่ไหมครับ ซื้อมากี่บาทครับ
นี่ซื้อมาพร้อมท่อ
ในราคา
ประมาณ200
200 กว่าบาท
บาท
โอ้โห มีลายน็อตทองไหมครับนี่
ไล่ครับแต่รถไม่ค่อยได้ล้างช่วงนี้ฝนตก
โอ้
หนักที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วฝนตกหนัก
อันนี้เพิ่งเริ่มแต่งใช่ไหมครับ
ครับเพิ่งเริ่มอันนี้เบาะ
มาดูเบรกครั้งนี้ครับ
เป็นเบรกมอไซค์ครับเบรกรุ่นนี้
ทางกันหน่อย <laughs>
สีทอง
สีทองใช่ไหมครับ
นะครับ
โอ้โหไปดูทางด้านนี้ครับ จานเบรกก็ลาย
จานเบรกเดิม
น็อตทอง
น็อตทอง
สองตัวใช่ไหม
ครับ
เห็นกี่ตัวมั้ยเนี่ย อันนี้ร้านอะไรปอพานิชนะครับ
ปอพาณิชย์อะไรโคกสูงครับ
โอเคครับ อย่าลืมไปอุดหนุนเขาได้นะครับ โอเค เป็นอันนี้แต่งเป็นทรงอะไรครับ
ทรงต.ร.อ.ครับ
แปะย่อมาจากอะไรนี่ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นการเบิ้ลเครื่องนะครับ
ไม่ต้องเบิ้ลแล้ว
สตาร์ทเลย สักหน่อยสักหน่อย
มันก็เบิ้ลเอาเองเลย
ฟังท่อฟังเสียง
ไปตัดเบิ้ล
สตาร์ทเบิ้ลเลยโอเคครับพอประมาณครับพอมาแล้ว มาแล้ว <laughs> ท่านแคปแล้วท่านแล้วเนี่ยโอเคครับ
เฮ้ยโอ้ยพี่จะมาเมื่อกี้ก็ยกแค่นอน
โอเคครับ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ